อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
หนูแค่อยากจะกลับบ้าน
<laughs> ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ ปอก็ค่อนข้างติดใจกับเว็บนี้นะคะ เพราะว่ามีเกมให้เราเนี่ยเล่นหลายเกมเลยนะคะ หนึ่งเลยค่ะ คนไทยเนี่ยเป็นคนสร้างเกมพวกนี้มาทั้งหมดเลยนะคะ และปอก็ได้เลือกเกมนี้มานะคะ เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กคนนึงนะคะ ทุกคน ไปพร้อมหรือยังที่รัก
พร้อมแล้ว
ลุยเลยค่ะทุกคน จุดจุดจุด พ่อจ๋าแม่จ๋า อยู่ที่ไหน หนูกลัว จุดจุดจุดวิเธอ เสียงเคาะประตู
อืม
<laughs> สาวน้อยก็คือเรานะคะ มีคนมา ว่าไงจ๊ะแม่สาวน้อย นอนหลับเต็มอิ่มไหมเอ่ย ลุงปริศนา ใครวะ คุณลุง ตกใจอะไรกันจ๊ะสาวน้อย เจอกันทุกวันยังไม่ชินอีกหรอจ๊ะ โอ้ จริงสิ ลุงลืมไปเลย ว่าหนูโดนปิดตาอยู่ ลุงขอโทษนะ ลุงนี่ขี้ลืมจริงๆเลย คือ สาวน้อยนะคะ โดนคุณลุงปริศนาคนนี้นะคะ ปิดตาอยู่ค่ะ เฮ้ย มันก็ต้องเป็นคน คนเลวป่ะเธอ
อาจจะ
คุณลุงเขาแปลกๆนะ ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นคุณลุง แต่เราสัมผัสได้น่ะ สาวน้อย เธอหิวหรือยังนะ ลุงซื้อขนมมาให้กินด้วยนะ คุณลุงกำลังแกะขนม แถมยังเยอะอีกด้วย แต่ แต่ก่อนที่จะกินขนมน่ะ ลุงขอทำอันนี้ก่อนนะสาวน้อย ทำอะไรวะ
อืม
มา ไม่เอา หนูไม่อยากทำ วิอะไรวะเธอ แต่เธอก็ยอมอยู่ดีนี่นา ฮ่าฮ่าฮ่าโหทุกคน อย่าบอกนะคะว่าเกมนี้เนี่ยเนื้อหาค่อนข้าง dark น่ะกรี๊ดออกมาดังลั่นเลยนะ แล้วก็จุดๆๆไปแล้วนะคะทุกคน พ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วยหนูด้วย หนูอยากกลับบ้าน ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง เจ็บจัง โอ้โห หมีเขาไม่อยากเล่นแล้วว่า มัน dark อะเขาว่าเนื้อหาเกมค่อนข้าง dark แน่ๆเลยอะ อุ๊ย ชัดเลย ตรงนั้นของหนูมันเจ็บมาก
อืม
หนูไม่รู้ว่าคุณลุงทำอะไรกับมันแน่ ถึงแม้หนูจะมองไม่เห็น แต่หนูสัมผัสได้ หนูกลัวจัง จุดจุดจุด อะไรอะ ที่ปิดตามันกำลังหลุดเหรอ วิ ที่ปิดตาหลุดแล้วบี
อืม
ที่ปิดตามันหลุดลงแล้วล่ะแต่ก็ยังถูกโดนเอาเชือกแปลกๆมามัดอยู่ดีทำยังไงดีอยากกลับบ้านแล้วอะ จะทำยังไงต่อไป หนึ่ง ไม่ทำอะไรสองพยายามดึงมือออกจากล่ามโซ่เหรอ
อืมจากล่ามโซ่
เธอว่าไง
ว่าอย่าอย่าเพิ่งทำอะไรดีกว่ามันดึงออกไปมันก็ดึงออกไม่ได้
แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะเราก็ต้อง โดนข่มขืนอยู่งี้เหรอเราควรจะสู้นะเว้ย
อืม อ่ะแล้วแต่เธออะ
อ่ะลองดูแล้วกันนะคะคุณพยายามดึงมือออกจากล่ามโซ่นะคะดูเหมือนว่าคุณจะเจ็บข้อมือสินะจะดึงต่อหรือจะพอแค่นี้ล่ะ อุ๊ยมันเลือกไม่ได้อ่ะเพราะว่าคำตอบมันเหมือนกันหมดเลยนะคะทำต่อสิ คุณพยายามดึงมือออกมาอีก
มันเริ่มหลุดออกมานิดนึงแล้วล่ะ
อ่า เอาไงดีวะ เธอแล้วถ้าเกิด มัน มันต้องต้องหักมือล่ะถ้าเราฝืนต่อเนี่ยปอว่าน้องเนี่ยอาจจะต้องเจ็บตัวนะคะทุกคนงั้นปอขอเอาเป็นไม่ทำแล้วแล้วกันนะคะ เอ้า อีโง่สองถ้างั้นก็ไม่ต้องกลับไปหาพ่อแม่แล้วแหละอ้าว <laughs> เธอ โดนด่าเลยซึ่งแปลว่าเราเนี่ยจะต้องตอบว่า ควรที่จะทำต่อเว้ยเนื้อเรื่องเนี่ยถึงจะต้องเดินต่อนะคะงั้นก็โอเคเลยค่ะเราจะมาเร่งเวลากันดูแล้วกันนะคะกลับไปกลับไปไม่อยากอ่านทุกคนคือแบบตอนแรกนึกว่าเนื้อหาของเกมนะคะจะไม่ dark ค่ะแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาคือโคตร dark เลยนะทุกคนใจคอไม่ดีเลยนะคะแบบเป็นห่วงแบบคืออินเกมเลยอะอันนี้คือพยายามดึงโซ่ออกค่ะตอบเหมือนเดิมเลยนะคะอันนี้อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยทำต่อสิและอันนี้คือทำต่อค่ะคุณพยายามดึงมือออกมาเต็มแรงและดึงมันแรงกว่าเดิมมากขึ้น
อืม อืม
ยินดีด้วยดูเหมือนว่ามันจะหลุดออกมาแล้วล่ะ
อืม
เฮ้ย มือขาดเลย
มือขาด
อุ้ยสาวน้อยอุ้ยสงสารน่ะ จะเจ็บจังเลย
แต่หลุดมาได้ข้างหนึ่งแล้วล่ะ
อะไรอะคงเป็นเพราะว่าคุณลุงลืมล็อกมันตอนมีอะไรกับคุณลุงแน่
มีแต่ต้องออกจากที่นี่
ๆโอเคหนูจะกลับบ้านไปหาพ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้เลิกสิกุญแจห้องใต้ดินขวาน ตุ๊กตาตัวโปรดเราจะเลือกอะไรดีถ้าเราเลือกกุญแจใต้ดินเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจที่ออกจากที่นี่
อืม
หรือสองเอาขวานไปฆ่าลุงไง
ใช่
หรือสาม ตุ๊กตาตัวโปรดปอว่าข้อสามเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเวลาแบบนี้นะคะเราไม่ควรที่จะมาแบบว่าอุ้มตุ๊กตาแล้วอะ
อืม
งั้นเราขอเลือกเป็น เป็นขวานเหรอ คุณหยิบขวานมันขึ้นมา สาวน้อยจ๊ะ ลุงจะเข้าไปหาแล้วนะ เฮ้ย อีลุงมันมาหาเราอีกแล้วบี คุณลุง ต้องซ่อนแล้ว โอ้โห ซ่อนที่ไหนดีล่ะ คำตอบนะคะ มีสี่ข้อ แต่ไม่มีที่ซ่อนเลยสักอันนะคะ งั้น หุ้ย อีลุงมันมาแล้วค่ะ
โอ้สาวน้อยนี่เธอหลุดออกมางั้นเหรอจ๊ะ แถมถือของคมเอาไว้ด้วยนี่น่า
เอาแล้ว ก็คือคุณลุงเห็นเหรอ อย่าเข้ามานะ ฮึบ ตัวคุณดูสั่นๆกลัวๆ แต่ดูเหมือนว่าจะยิ่งทำให้คุณลุงนั้นโกรธมากกว่าเดิมซะอีก ไม่ ไม่ อย่านะ นึกไม่ดี พยายามจะหนีออกจากบ้านอย่างนั้นเหรอ งั้นฉันจะฆ่าแก ด้วยน้ำมือของฉันเอง เฮ้ย แกจะได้ไม่ต้องพยายามหนีไปไหนไงล่ะ โอ้โห วิ่งไปทางซ้ายหรือทางขวาดี ต้องตอบว่าอะไรดีบี ทางซ้ายเหรอ
ไปทางซ้าย
อะ คุณเลือกที่จะวิ่งไปทางซ้าย ต้องวิ่งหนีแล้วแหละ หนีเร็ว พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูกำลังจะได้เป็นอิสระแล้วนะ โอ้ย ชึก มีดค่ะ ปักที่กลางหลังเราเลยนะคะทุกคน เสียงมีดที่ปักเข้ากลางหลังเต็มๆ คิดว่าหนีแล้วจะรอดกันเหรอยังโง่ ยังไงแกก็ต้องอยู่กับฉันอยู่ดี อย่าบอกนะว่า โอ้โห เอาล่ะสาวน้อย ฉันจะทำยังไงกับเธอดีนะ เธอถึงจะได้ไม่หนีฉันอีกเป็นรอบที่สองน่ะ หืม ช่วยด้วย หืม สาวน้อย เธอพูดว่าอะไรน่ะ ฉันไม่ได้ยินเลย แต่ช่างเหอะ ฉันเองก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วล่ะ
เรียบร้อย
โอ้โห เรียบร้อยเลยค่ะทุกคน เอาล่ะ ถ้าทำแบบนี้ เธอเองก็คงจะหนีฉันไม่ได้แล้วล่ะ ใช่ไหม ได้เวลาอาหารเย็นแล้วล่ะสาวน้อย เดี๋ยวฉันจะไปเอาอาหารเย็นมาให้เธอกินนะ และเธอก็จะได้อยู่กับฉันตลอดไปสาวน้อย โอ้โห คือคือแบบจบอย่าง dark เลยนะทุกคน
อืม
พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูคงไม่ได้กลับบ้านไปหาพ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วแหละ แปลว่าไอ้ข้อเมื่อกี้นี้นะคะ เราต้องตอบว่ากุญแจชั้นใต้ดินเว้ยทุกคน
ต้องตอบอันหนึ่ง
นี่ไง
อืม
อันนี้นะคะต้องตอบว่ากุญแจห้องใต้ดินค่ะ คุณหยิบกุญแจที่อยู่ข้างๆคุณมา คุณลุงบอกว่ากุญแจนี้เป็นกุญแจห้องใต้ดิน แต่ในห้องนี้มันไม่มีห้องใต้ดินนี่นา คุณเริ่มร้องไห้ออกมาด้วยความเริ่มท้อ แต่ว่าอันนี้อันนี้คือมือของเรานะคะทุกคน กะกุญแจปลอม เอา ต้องเลือกใหม่ว่ะ
ต้องตุ๊กตาต้องลองตุ๊กตา
ใช่ งั้นปอจะตอบว่าตุ๊กตาตัวโปรดแล้วกันนะคะ ปึ๊บ ไม่มีตุ๊กตาตัวโปรดหรอก เพราะมันโดนฆ่าทิ้งแล้วล่ะอ้าว
อ่าก็บอกแล้วก็มันจบอย่างนั้นแหละ
ซึ่งแปลว่าถ้าเราตอบว่าขวาเนี่ย เราก็คือโดนฆ่าอยู่ดีนะคะ แต่ถ้าตอบว่ากุญแจห้องใต้ดินเนี่ยก็คือมันคือกุญแจปลอมนะคะ
อืม
โอ้โห ก็เล่นจบแล้วนะคะ อันนี้คือปอก็พยายามนะคะ เลือกคำตอบใหม่ๆนะคะ แต่ว่าจุดจบก็คือน้องเนี่ยไม่รอดอยู่ดีนะคะ ก็คือเป็นเกมที่แบบว่าโคตรแบบ เนื้อเรื่องโคตร dark เลยนะทุกคน เออ คือ แบบแอบอินอยู่นะคะ ทุกคนอยากให้น้องนั้นรอดเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เธอเป็นไงบ้าง
มัน dark อ่ะ
เนาะคือแบบเขาไม่เคยเล่นเกมที่เป็นแนวนี้นะ
อืม
อันนี้คือเป็นครั้งแรกของปอเลยนะที่เล่นเกมแนว dark แบบนี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาเล่นต่อนะคะ ทุกคนแต่ว่าเป็นเกมอื่นแทนนะคะ เอาละค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน